สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็ มาดูกันเป็น CAT 312D คันนะครับรอบนี้เข้ามาใหม่2คันนะครับ อาร์มพิเศษ1คันนะครับแล้วก็อาร์มธรรมดา1คันนะครับสเปคก็ คันนี้นะครับเป็น แท็กใหญ่นะครับวัย70เซนติเมตรนะครับ มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับอันนี้ คันนี้เป็นรถปี 2011เป็นรถปี 2011 นะครับคันนี้แล้วก็ สภาพที่เห็นก็สวยๆเดิมๆเลยนะครับ จะมีใบบินอะไรบ้างนะครับ ช่วงล่างก็ยัง เนื้อเต็มๆเลยครับ สีอาจจะลอกไปบ้างนะครับผมคันนี้ แต่ว่าก็เดิมๆเลยนะครับ มุมอาร์มสวยงามนะครับฟันบุ้งกี่แบบขุดด้วยนะวันนี้ ส่วนใหญ่ของไทยจะเป็นขุ่นนะครับแต่ญี่ปุ่นอาจจะมีแบบนี้นะครับแบบแบนๆนะครับเอาไว้ เกลี่ยดินอะไรพวกนี้นะครับผม ภายในครับปั๊มนะครับก็ ยังสวยเลยนะครับ คันนี้ก็10 กว่าปีนะครับ แต่ว่าสวยนะครับแห้งเลย คันนี้ยังเป็นคันที่ผลิตในญี่ปุ่นนะครับ ภายในยังเนียนเลยนะครับผม แล้วราคาตอนนี้ก็ถูกมากๆครับถ้าเทียบกับสมัย 2-3 ปีที่แล้วพวกนี้นะครับ สมัยนั้นโหแคทดีนี่แพงมาก ตอนนี้แค่1.29 ล้านนะครับ แคทดีด็อกนะครับนำเข้าญี่ปุ่นไม่ผ่านการใช้งานในไทยนะครับ อันนี้ มีตัวสับ control นะครับ ของแคทนะครับก็จะซ่อนอยู่ที่พื้นนะครับ ตัวสับ control ก็คืออะไรก็คือสมมุติเราถนัด control แบบโคบสุนะครับเราก็ สลับเปลี่ยนได้เลยนะครับ สวิงหน้าหลังสวิงซ้ายขวาพวกนี้ได้หมดเลยแล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนนะครับ ก็นี่ครับจะอยู่ที่พื้นนะครับตรงนี้เลย ลองหมุนสับดูได้ครับมี4รูปแบบให้เลือก เรา ลองขึ้นไปดูข้างบนนะครับ แอร์ control นะตรงนี้ ก็รวมๆก็ยังโอเคนะครับ เนื้อตัวข้างบนก็ใช้ได้นะครับผม ไม่ได้ผุอะไรนะ เครื่องยนต์ C 4.2 นะวันนี้สวยมากนะครับ แห้งๆเลย สภาพก็ยังดีนะครับ สำหรับใครที่ กำลังมองหานะครับรถ 312 120 รุ่นอื่นๆก็มีนะครับ นาแคท E นะครับ รุ่นใหม่จัดเลยนะคันนี้ ก็ เข้ามาลองดูลองขับลองเทสได้นะครับ ฮิตาชิโคมัสุโกเบลโก้ก็มีนะครับ ยังไงก็ มาลองดูก่อนได้ครับถ้าไม่รู้จะเลือกรุ่นอะไรนะครับมาลองขับดู ว่าชอบแบบไหนนะครับราคาไม่แพงครับ นำเข้าเองจากประเทศญี่ปุ่น สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผมขอบคุณครับ